มะละกอมีใบ มะละกอ อ่อนเนื้ออ่อนอย่างนี้ ยอดเขาจะยอดเป็นอย่างนี้ ยอดเขาจะเป็นอย่างนี้ ยอดอ่อนเขา อ่อนมาก นะ นะ เราเอาเก็บเข้ามา ทำเมนูอาหารได้ทุกเมนูที่ใช้ผัก ใช้ผัก ใบเขาก็จะอ่อน เรารับประทานหรือใช้บริโภคได้ ใบแล้วก็เอามาหั่นขนาดนี้ก็ได้แล้วแต่เรา ต้นอ่อนเขาลำต้นเขา แข็ง เหมือนแข็งแต่ความจริงเขาอ่อนเมื่อเราปอกเนื้อข้างในออก เมื่อปอกผิวเขาไปออกมันก็เป็นเนื้อข้างในขาวๆอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ แล้วเวลาเอาไปทำอาหารเคี้ยวก็กรุบกรุบกรอบเหมือนต้นผักคะน้าทุกอย่างเลย อร่อยนะครับมีสารอาหารเยอะ ตอนนี้บ้านอาจารย์กมลรัตน์หิรัญนายหิรัญมีเยอะ แต่ใครอยากจะลองไปทำเมนูอาหารนี่ก็ลองแวะมา แวะมาทดลองเอาไป ทำอาหารและประกอบอาหาร แต่เท่าที่รู้คือมี คุณสมบัติทางโภชนาสูงมาก มีแคลเซียมสูงมี วิตามินซีสูงมี ธาตุเหล็กสูงมาก ก็ขนาดเขาแนะนำว่าคนที่เป็นโรคโลหิตจางหรือเป็น โรคอะไรไอ้นิวโมเนียอะไรที่มัน โลหิตไม่ดี ให้กินในพวกนี้กินผักพวกนี้เยอะ ลองมาดูเวลาทำแล้วก็ เด็ดยอดเข้ามา อ่อนๆอย่างนี้แหละ ยอดอ่อนนั่นน่ะ ใบ สดของเขานี่ เพื่อไปทำเมนูอาหารจะทำอะไรผัด ต้ม แกงคั่วแกงเผ็ด เท่าที่รู้ต้มกับไอ้ต้มเกาเหลาอร่อยมาก เกาเหลาอร่อยมาก ตอนนี้แม่บ้านก็กำลังจะทำ ต้มยำ กำลังจะทำต้มยำ ต้มยำ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพืชผงชูรสพืชชูรสนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยว ไปดูกันตอนที่ทำเสร็จแล้วรสชาติเป็นยังไง แล้วมะม่วงหาวมะนาวโห่ ยายักษ์ ยารักษา วัณโรคปอด ถุงลมปอดป่วงพอง สุดยอดแต่จริงๆแล้วรักษาอย่างอื่นเพียบ มีโรคที่ มีสารอาหารที่ดีมากๆ กินอาหารเป็นยา ออกทุกช่อเลย ออกทุกช่อ ทั้งต้นใหม่ต้นเก่า ปีนี้เต็มที่แน่ได้น้ำไซเดอร์ไว้เยอะแน่ ตอนนี้เป็นผลดิบ ขาวเปี้ยนี่ เปรี้ยวเป็นขี้เป็นเยี่ยวไอเป็นอะไรเขาเรียกอะไรลิงเลย จะเปรี้ยวปิดเลยเนี่ย ไอ้ลูกแดงๆก็ยังเปรี้ยวไหมเนี่ยลองดูหน่อยสิ ลูกแดงๆยังเล็ก รีบแดงทำไมรีบสุกทำไม ไม่น่ารีบสุก เจ้าผลยังนิดเดียวอยู่เลย อืมเอา เอานกหนูก็มาทำรัง ให้ดีนะมึงมาอยู่ตรงนี้ไอ้ห่ามันระดับตากูพอดี นี่ผลใหม่ขาว ผลเก่าเริ่มเป็นอย่างนี้ นี่แก่นี่สุกแดดเนี่ยรีบสุกไว้ซะแล้ว นี่ก็ยังไม่สุกนี่ นี่เขาละ มะม่วงหาวมะนาวโห กำลังออกนี่เขาละ ยายักษ์ ยายักษ์ มะม่วงหาวมะนาวโห เริ่ม ออกมาสมบูรณ์แบบ เยอะพอประมาณแล้ว ต้นเดียวนะ แต่ปีนี้จะลงใหม่อีก สักยี่สิบต้น เพื่อประโยชน์ของ ทางอาหารทำน้ำไซเดอร์ แจกจ่ายเผื่อแผ่กันไป คนที่เขาบอกว่าเป็น ถุงลมโป่งพองเขาว่ารักษาดีจริงนัก เขาเรียกว่ายายักษ์ นะ นี่ตัวอย่างของคนแถวนครไอแถว สมุทรสงครามหรือสมุทรสาครจำไม่ได้ที่เขาเป็นโรคถุงลมโป่งพองอยู่ แล้วก็มาเจอยายักษ์อย่างนี้ ปัจจุบันนี้เขาเป็นเจ้าของสวน ที่สมุทรสาครและสมุทรสงครามเรามีอยู่สามไร่แต่มาปลูกใหม่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเจ็ดสิบกว่าไร่ นี่นี่ที่นี่บ้านอาจารย์กมลรัตน์บ้านอาจารย์ฮิรันทางหมู่สามสำงาม ยังไงสนใจมาดูได้นะครับ ตอนนี้กำลังออกลูกเต็มที่เลย เขียวๆอย่างนี้ เปรี้ยว แดงๆอย่างนี้เปรี้ยวน้อยหน่อยชักจะเริ่มอาจจะออกหวาน แต่ถ้าลูกเป็นสีม่วงมาแล้วเขาจะหวานกินอร่อย ต้นพันธุ์ตอนนี้ มีต้นพันธุ์อยู่ส่งขึ้นเขาไปสามสิบกว่าต้นวันนี้ ให้หลวงพี่ไปปลูกบนเขาเผื่อเป็นประโยชน์ของชาวเขาชาวบ้าน อืม